โรงเรียนบ้านบุ่งแก้วน้ำลัด เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่ หมู่ ห้า บ้านบุ่งแก้ว ตำบลหนองบัวใต้ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู มีเขตบริการสองชุมชน คือ บ้านบุ่งแก้ว และบ้านน้ำลัด เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนนักเรียนระดับชั้นอนุบาลจำนวน ยี่สิบสอง คน ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน แปดสิบเจ็ด คน รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า คน จำนวนบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งหมด สิบสอง คน ได้แก่ ครูผู้สอนจำนวน เก้า คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน หนึ่ง คน พี่เลี้ยงเด็กพิเศษจำนวน หนึ่ง คน นักศึกษาฝึกประสบการณ์สอนจำนวน หนึ่ง คน นางสาววนิศราบุตรโชติ ได้ดำเนินการบริหารโรงเรียนทั้ง ห้า ด้าน คือ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการจัดทำแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามบริบทโรงเรียน พัฒนาหลักสูตรที่ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการจัดทำแผนการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ พัฒนากระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้มีแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงลึก สนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ การพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้รูปแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี ร่วมกับการนิเทศภายในของโรงเรียนบ้านบุ่งแก้วน้ำลัดอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำคู่มือการบริหารงานสี่ฝ่าย และแผนปฏิบัติการประจำปี ริเริ่ม พัฒนาระบบการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ริเริ่มพัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน การพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็ก ให้นักเรียนปฐมวัยมีคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษา อ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น ด้วยกระบวนการบริหารจัดการ บี เค เอ็น แอล Model ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการจัดโครงการส่งเสริมอาชีพตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ การสานกระติบข้าวด้วยคล้า ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุง ผลจากการปฏิบัติงาน หนึ่ง ผลการสอบ อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงขึ้นจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ทั้งด้านการอ่านออกเสียง และการอ่านรู้เรื่อง สอง ผลการสอบ เอ็น ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงขึ้นจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งวิชาภาษาไทย และวิชาคณิตศาสตร์ ทั้งนี้ยังมีนักเรียนสามารถทำคะแนนทั้งสองวิชาได้เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน คือ รายวิชาภาษาไทยจำนวน สี่ คน รายวิชาคณิตศาสตร์จำนวน สาม คน สาม ได้เข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด และได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง จำนวนหนึ่งรายการ คือ การแข่งขันอ่านทำนองเสนาะชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จำนวนหนึ่งรายการ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง จำนวนสองรายการ รางวัลเหรียญทอง จำนวนเก้ารายการ และรางวัลเหรียญเงิน จำนวนหนึ่งรายการ สี่ โรงเรียนมีความปลอดภัยสูง มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม ซ่อมแซมอาคารเรียนพร้อมแก่การจัดการเรียนการสอน ห้า นักเรียนโรงเรียนบ้านบุ่งแก้วน้ำลัด เป็นคนรู้จักความ มีความประพฤติที่ดี มีจิตอาสา ชอบช่วยเหลือผู้อื่น หก เด็กบุ่งแก้วน้ำลัด เป็นคนชาญฉลาด อ่านออกเขียนได้สะกดเป็นทุกคน เจ็ด โรงเรียนบ้านบุ่งแก้วน้ำลัด ผ่านการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับทอง ประเภทผลงานระดับดีเด่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก